U ทู T ตำบลท่าศาลาขอเสนอ คลิปสรุปการดำเนินงานโครงการ โดยตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา U ทู T ตำบลท่าศาลาได้ร่วมทำงานกับเทศบาลตำบลท่าศาลา และผู้ประกอบการในชุมชน ในการร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์โคมไฟล้านนาลายดอกพุดตาน และโคมจิ๋วสมุนไพร ซึ่งทั้งสองผลิตภัณฑ์ได้นำเอาภูมิปัญญาดั้งเดิมของชุมชนในการผลิตโคมล้านนามาพัฒนาและต่อยอด โดยโคมไฟล้านนาลายดอกพุดตานได้นำเอาลวดลายมาจากดอกพุดตาน โดยดึงเอกลักษณ์ของดอกพุดตานบนธรรมาสน์เก่าในวิหารวัดบวกคกหลวง อีกทั้งยังได้มีการเพิ่มฐานให้กับตัวโคมไฟ โดยเปลี่ยนรูปแบบจากการแขวนให้สามารถวางบนโต๊ะเป็นแจกันดอกไม้แห้งได้ โคมจิ๋วสมุนไพร ได้นำเอาภูมิปัญญาล้านนาด้านการทำเครื่องหอมจากดอกไม้แห้ง เครื่องหอมสมุนไพรไทย เช่น จันเทศ กฤษณา กำยาน จันขาว จันแดง ผิวมะกรูด พิมเสน มาผสมผสานเพื่อให้เกิดกลิ่นหอม และยังได้ปรับโครงสร้างของโคมให้มีขนาดเล็กลง ทำให้สามารถแขวนตกแต่งในห้องนอน หรือในตู้เสื้อผ้าได้อีกด้วย และยกระดับด้วยลวดลายจากภาพจิตรกรรมฝาผนังวัดบวกคกหลวง และส่วนประกอบของโคมในทุกส่วนยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ทั้งโครงโคมจากไม้ไผ่ กระดาษสา และกาวแป้งเปียก กระบวนการผลิต หนึ่ง วางแผนที่จะเริ่มพัฒนาผลิตภัณฑ์ในชุมชน สอง ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชน สาม ออกแบบผลิตภัณฑ์โดยเน้นการต่อยอดมาจากผลิตภัณฑ์ดั้งเดิมที่มีอยู่ในชุมชน สี่ ทดลองทำผลิตภัณฑ์เพื่อสังเกตผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น ห้า ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดียิ่งขึ้น หก จัดกิจกรรมพัฒนาผลิตภัณฑ์โคมไฟล้านนาลายดอกพุดตาน และผลิตภัณฑ์โคมจิ๋วสมุนไพร การมีส่วนร่วมของชุมชนที่ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์ หนึ่ง ประชุมวางแผนพัฒนาต้นแบบผลิตภัณฑ์ร่วมกับนายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา ผู้นำชุมชน ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน และเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ สอง จัดกิจกรรมเวิร์กช็อปให้กับผู้ประกอบการชุมชนตำบลท่าศาลา เพื่อพัฒนาและออกแบบโคมไฟล้านนาลายดอกพุดตาน และโคมจิ๋วสมุนไพร สาม ร่วมประชุมกับรองนายกเทศมนตรีตำบลท่าศาลา ผู้ประกอบการวิสาหกิจชุมชน และเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบ เพื่อรายงานความคืบหน้าของโครงการ และเปิดเวทีแสดงความคิดเห็น สี่ จัดแสดงสินค้าและเผยแพร่ผลิตภัณฑ์ของชุมชน ณ ตลาดจริงใจ ช่องทางการติดต่อ เว็บไซต์ท่าศาลาเชียงใหม่ ดอท คอม เฟซบุ๊ก ท่าศาลายูไนเต็ด และ Shopee ทัศา ดอทเชียงใหม่ โดยตลอดระยะเวลา สาม เดือนที่ผ่านมา พวกเรารู้สึกยินดีที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ ในการทำงานร่วมกับชุมชน ที่ได้สร้างรายได้และยกระดับชีวิตของคนในชุมชนได้อีกด้วย สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ